ขนาดขนมยังมีคู่แล้ว ไม่มีใคร ทุกคนรู้ไหมคะว่าขนมของคนรักกันเนี่ยมันคือขนมอะไร ทายสิคะทายสิคะ อ่ะเฉลยก็ได้ ก็ขนมคอรอกอขนมครกไงคะ ไม่ต้องทำหน้างงไปค่ะเดี๋ยววันนี้คนไม่มีคู่อย่างลี่จะมาสอนทำขนมให้ดูหวาน เหมือนคนมีคู่เลยค่ะ
Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน
เรื่องราวโศกนาฏกรรมของหนุ่มสาวแห่งดงมะพร้าวเตี้ยกะทิและแม่แป้งทั้งคู่ให้คำมั่นสัญญาต่อกันว่าจะรักกันชั่วฟ้าดินสลาย แต่เมื่อผู้ใหญ่บ้านผู้เป็นพ่อของแม่แป้งรู้ว่าลูกสาวชอบพอกับหนุ่มยากจนจึงทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางความรักของทั้งคู่เมื่อถึงคืนเดือนแรมผู้ใหญ่ปรังวางแผนที่จะฆ่ากะทิ โดยการขุดหลุมพรางดักรอไว้หวังให้กะทิตกลงไปตาย รุ่งเช้าผู้ใหญ่ปรังเดินอมยิ้มเข้ามาเพื่อมาดูผลงาน และพบร่างกะทิกับแม่แป้งนอนกอดกันตายอย่างมีความสุขหลังจากนั้นทุกแรม6ค่ำเดือน6ชาวบ้านที่ศรัทธาในความรักของทั้งคู่จะทำขนมที่ปรุงจากกะทิและแป้งนำมาวางคว่ำหน้าซ้อนกันเป็นสัญลักษณ์ว่าจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปและเรียกขนมนี้ว่าขนมของคนรักกันหรือที่เรียกกันย่อๆว่าขนมคอรอกอหรือขนมครกนั่นเองขนมครกสไตลี่มีวิธีทำที่ง่ายไม่ต้องใช้เตาหลุมเพียงแค่ใช้กระทะทั่วไปที่ทุกบ้านมีก็สามารถทำได้แต่รับรองว่ารสชาติอร่อยหอมหวานมันแน่นอนค่ะกับเมนูขนมครกไส้วุ้นข้าวโพดครีมนมสด ใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน สำหรับเมนูนี้ประกอบไปด้วยแป้งขนมครกหน้าขนมครกไส้วุ้นข้าวโพดและครีมนมสดแต่สำหรับวันนี้ลี่จะปรับส่วนผสมนิดหน่อยเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากทานขนมหวานแต่กลัวอ้วนค่ะ แต่วันนี้ขนมครกสไตลี่มีตัวช่วยพิเศษค่ะ นมสดดัชมิล Selected ผลิตจากนมโคแท้ 100% เกรดคัดสรร รสชาติอร่อย หอม มัน เข้มข้นกว่านมทั่วไป ขั้นตอนแรกจะมาทำตัวแป้งขนมครกก่อนค่ะ เริ่มจากการใส่แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทรายขาว แป้งสาลีอเนกประสงค์ ข้าวหุงสุก เกลือค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลย นมสด Dutch Mill Selected ค่ะ ปั่นส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตัวแป้งขนมครก เรามาทำหน้าขนมกันเลยค่ะ แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทรายขาว เกลือ นมสด 90 กรัม เราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันดี ขั้นตอนต่อไปลี่จะมาทำวุ้นข้าวโพดค่ะ เริ่มจากข้าวโพดหวานตามด้วยน้ำตาลทรายขาว ผงวุ้นค่ะ เกลือค่ะ และนมสด 250 กรัม ปั่นจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำส่วนผสมไปต้มให้เดือด ขั้นตอนนี้อย่าคนบ่อย ไม่เช่นนั้นจะเกิดฟองอากาศในตัววุ้นจะดูไม่สวยงามค่ะ เมื่อส่วนผสมของเราได้ที่แล้ว เราจะเทลงถาดและนำเข้าตู้เย็นเพื่อเซ็ตตัวค่ะ ตอนนี้เราจะมาทอดแป้งขนมครกกันค่ะ ในวันนี้ลี่ไม่ใช้เตาขนมครก ลี่ใช้กระทะเทฟรอนค่ะ ใช้ไฟอ่อนในการทำค่ะ เทให้บางๆ และกลิ้งกระทะไปมาค่ะ แล้วใส่หน้านมสดลงไป 1 ช้อน และกลิ้งให้ทั่วแผ่น เราจะปิดฝาไว้เพื่อให้ความร้อนทำให้แป้งสุกค่ะ เมื่อตัวแป้งเริ่มสุกจะสังเกตได้ว่าตัวขอบแป้งเริ่มร่อนออกจากกระทะ ระหว่างที่เรารอแป้งขนมครกคลายความร้อน เราจะมาทำตัวครีมนมสดกันค่ะ เริ่มจากการอุ่นนมเพื่อมาละลายเจลาตินค่ะ ใส่เจลาตินลงไปในนมค่ะ คนให้เจลาตินละลายเข้ากันดีกับนม เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราจะมาตีวิปครีมกันค่ะ ตัวโถผสมแนะนำให้นำไปแช่เย็นก่อนนะคะ ตัววิปครีมจะได้ตีขึ้นฟูได้ง่าย ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ เมื่อวิปครีมตั้งยอดอ่อนให้เราใส่นมสดที่ผสมกับเจลาตินเข้าไปค่ะ และปั่นต่อ ครีมของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลักษณะจะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันนะคะ เริ่มจากการตัดวุ้นเป็นครึ่งวงกลมค่ะ นำวุ้นข้าวโพดใส่ข้างบนตัวแป้งขนมครก เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งหน้าขนมครกด้วยครีมนมสดกันค่ะ และใส่ตัวข้าวโพดหวานผักชีแผ่นทองกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับขนมครกค่ะ ขนมครกไส้วุ้นข้าวโพดครีมนมสดที่มีกลิ่นหอมนมสด แถมมีประโยชน์เพราะมีแคลเซียมและวิตามิน B12 สูง ที่สำคัญทานแล้วไม่อ้วน เมื่อกินเข้าไปแล้วจะได้รสชาติหวานมันจากไส้วุ้นนมข้าวโพด และครีมนมสดที่หวานนุ่มเข้ากันดีกับแป้ง หากใครได้ลิ้มลองแล้ว รับรองว่าจะติดใจจนหยุดไม่ได้เลยทีเดียว เห็นไหมคะว่าขนมครกทำง่ายนิดเดียว ไม่ต้องไปหาเตาหลุมให้วุ่นวาย แถมหน้าตายังดูโมเดิร์นสุดๆ ลองไปทำตามกันดูนะคะ ใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน
Haley Konya, H group.